ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ช่วงบอกหมด
บอกหมดช่วงที่ สอง สนับสนุนโดย เติมเต็มชีวิต smart จี เอส เอ็ม ซิมเดียวอยู่ รถจักรยานยนต์ Yamaha Fino We Love Fino World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
เอาละครับและแน่นอนเบรกนี้เราขอต้อนรับสสปรินาไกรคุปนะครับพี่สาวของคุณศรีนาถนะครับสสเขตหนึ่งจังหวัดราชบุรีสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
ฮะ
ที่บ้านคุณไม่ให้เงินน้องใช้หรือไงให้ต้องให้น้องไปตกระกำลำบาก
ให้ค่ะ
แล้วทำไม
ให้เออแล้วปล่อยให้เป็นรปภยังไงฮะ
เออแล้วทำไมไปปล่อยไปเป็นรปภ
ไม่ทราบค่ะ พอดีมาทราบตอนที่น้องถูกรุมกระทืบอะค่ะ
อื
มาทราบตอนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุค่ะ
ม อ่าอ่า
มีปัญหาครอบครัวหรืออะไรไหมฮะถึง
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีคือรักกันพี่น้องปกติ
ก็รักกันดีค่ะ
คุณให้เงินน้องใช้บ้างไหมฮะ
ให้ตลอดค่ะ
ทำไมไม่เอาน้องไปทำงานด้วยฮะ
ก็เขาไม่ชอบอะค่ะ เป็นสสเป็นนักการเมืองเขาไม่ชอบอะ
อืม อืมชอบแบบว่าผู้ผจญภัยใช่ไหมฮะ
เขา
ครับ
ไปเป็นรปภรปภนะครับ
ชอบแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แต่พูดถึงก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะ
อืมสุจริต
เออก็ไม่ไม่มีปัญหาหรอกผมว่าจริงๆก็จะทำก็ทำได้อยู่แล้วนะฮะ
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเห็นบอกว่าหลังจากที่มีข่าวถูกกระทืบไปแล้ว มีปัญหาตามมา ใช่ไหมฮะตอนนี้ปัญหาอะไรมันเกิดขึ้นตามมาฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็มี คือปัจจุบันนี้เป็นกรรมาธิการการตำรวจนะคะแล้วพอทราบเรื่องการเปิด
ครับ
ขับเรสซีเนี่ยก็ เปิดเกินเวลาจำหน่ายสุราเกินเวลา แล้วก็
ครับ
มีการพกพาอาวุธในที่สาธารณะ ก็เป็นกรรมาธิการอยู่แล้วก็เลย
ฮะ
ทำการตรวจสอบ
อ่า
ครับ
ก็มี คนอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนของเจ้าของเทคเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
ฮะ
ติดต่อมาว่าถ้าไม่หยุดตรวจสอบเทคนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเอาคลิปน้องชายเนี่ยไปเปิด
คลิปอะไรฮะคลิปโป๊เหรอฮะ
คลิปอะไรคลิปโปรคลิป
คือว่าในเทคเขาจะมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วก็บางทีไปเที่ยวเนี่ยหรือไปเต้นรำเนี่ยเขาก็จะมีบันทึกไว้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
คือจะเอาคลิปของน้องชาย คือที่อยู่ในในเทคนั่นแหละ
ค่ะ
อืม
แล้วน้องชายทำอะไรอยู่ฮะตอนอยู่ในเทค
ก็ ก็มีเต้นกับพวกเพื่อนๆกาด้วยกัน
เป็นคลิปที่เต้น
ครับผม
เขาบอกเป็นคลิปเต้นแบบลวนลามอนาจารผู้หญิง
ไม่มีครับเต้นกับเพื่อนผู้ชายหมดเลยครับเป็นเป็นเป็นผู้
เรื่องของเพื่อนผู้ชายหมดเลย
แต่ที่เขาบอกมาเป็นเป็นการเต้นกับผู้หญิงแล้วก็ลวนลามใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็ไม่รู้ค่ะ คือเขาขู่อย่างเดียวเลยค่ะ
อืม
อ่า
ทีนี้ก็คือ ก็ก็ถามน้องชายว่าเต้นยังไง เขาก็บอกก็เต้น
อืมอืม
เต้นยังไงฮะลองเต้นให้ดูหน่อย
ทำท่าเต้น
ลองเต้นให้ดูนิดนึงได้ไหมฮะ
โอ้โอ้โอ้เอาอย่างนั้นเลยนะ
เออเราอยากเห็นตอนตอนที่คุณเต้นคุณเต้นยังไง
ก็
ก็เต้นปกติป่ะ
ได้ครับแต่ว่าตอนนั้นคืออารมณ์มันแบบ คือพยายามจะร่าเริงเพราะเป็นงานเลี้ยงครับคือเป็นงาน
เออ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 
อ่า
สังสรรค์ก็ ก็เต้นธรรมดาครับก็โยกไปโยกมาอะไรเงี้ยครับแบบว่าก็
อืมอืมอืม
อ๋อก็โยกธรรมดาไปมา
ก็แบบ อ่าครับผมก็ตลกตลกมั่งทำเป็นธรรมดาครับผม
อืม
ต้องถามพี่
อ่าอ่า
ครับผม
สาวดีกว่าเป็นสสสามตัวคุณเนี่ยสามสมัย
ค่ะ
คุณพ่อเจ็ดสมัย
ค่ะ
วันแรกช็อกไหมฮะน้องชายตัวเองไปเป็นข่าวหน้าหนึ่งว่าไปเป็นรปภโดนกระทืบ
ก็ตกใจค่ะ แล้วก็ รุ่งเช้าไปหาน้องก็น้องก็มีบาดแผลที่ตัว
อืม
ก็เสียใจมากเลยค่ะ
เสียใจมาก
อืม
ค่ะ
อืมอืม
สงสารเขาโดนตีเพราะว่าเขาเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
โดยปกติเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดทำไมเขาเป็นคนที่พูดจานิ่มนวลอย่างนี้
อืม
เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
เขาดูเป็นคนอบอุ่นมากนะ อืม
เหรอฮะแล้วทำไมคุณไม่รู้เลยเหรอครับคือไงเขาไม่อยู่ที่ราชบุรีเขาเขามาอยู่ที่กรุงเทพ
ก็ อย่างตัวดิฉันก็ไปไปมามากรุงเทพราชบุรีอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าอย่างน้องเนี่ยเขาก็ไม่ชอบที่ราชบุรี คือเขา
อืม
ไม่ชอบการเมืองไม่ชอบอะไรเขาก็อยู่กรุงเทพสบายๆ
ครับถ้า ถามคุณศรีหนาถเถอะไอ้แรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นรปภเนี่ยเพราะไปเห็นบอดี้การ์ดจากอเมริกาที่ตามผู้นำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะเลยมันเป็นแรงบันดาลใจให้ได้ไปอยากมาเป็นรปภ
อืม อืม อืม
ถ้าถ้าตอนเด็กๆก็มีส่วนครับผมแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
พอโตขึ้นมาก็แค่คิดว่าแต่คือรู้ว่ามันเป็นอาชีพที่ ไม่ไม่ ไม่ร่ำไม่จะรวยคงรวยไม่ได้ครับแต่ว่า
อ่าอ่า
อืมอืม
จะ ก็ลองไปทำดูว่ามันคิดว่ามันน่าจะสนุกอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ๋อ
ครับผมครับ
อ๋อ
นะฮะ
คืออยากจะสนุก
แต่แต่แต่ผมกำลังผมผม
แบบว่าก็ประสบเป็นเป็นประสบการณ์กับชีวิตด้วยว่าเรียนรู้ไปว่าอะไรหลายๆอย่างเพิ่ม
อ่า อืมอืมอืม
อืม
ครับผม
เห็นบอกว่าหลังจากนี้มีคนมาติดต่อให้เป็นรปภอีกเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็มีคนโทรศัพท์มาหาทางสสนะคะ เพราะสสเบอร์มันจะหาง่ายหน่อย
ใช่
อ่าฮะ
ค่ะ ก็ปฏิเสธไปค่ะ
ปฏิเสธอยู่ดีๆจะมาขอ
ค่ะ
อืม
ชายน้องชายสสไปเป็นเป็นบอดี้การ์ดไปเป็นรปภ
ไม่ใช่เป็นบริการนะคะ เป็นเป็นรปภเลยค่ะ
ไปเป็นรปภ ถามจริงๆที่จริงอยู่ในแวดวงการเมืองพ่อก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีที่จริงคุณก็รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รัฐมนตรีใหญ่ๆเยอะแยะ
อืม อ่า อ่า
ทำไมไม่เอาน้องชายตัวเองไปเป็นบอดี้การ์ดให้กับเออรัฐมนตรีให้กับนายพลให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดของคุณอ่ะ
คือ ทางครอบครัวไม่อนุญาตให้เป็นนะคะ
อืม
อืม
อืมนี่คุณคุณรู้ไหมตั้งแต่ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะฮะมีคนส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาเยอะมากนะว่าคุณเนี่ยรู้ไหมว่าตอนนี้มีแฟนคลับแล้วนะ
ฮะ ฮะ
ค่ะ
ที่เขาดูคุณอยู่ตอนนี้เนี่ยนี่เขาส่งมาว่าคุณเนี่ยดูดีมากน่ารักมาก
เออ
เนี่ยคนดีอยู่ที่ไหนใครๆก็รักเนี่ยนะฮะเขาส่งกันมาเยอะมาก
อืม
คือถ้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ จะเห็นแบบวัยรุ่นเข้ามาเขียน
ฮะ
ตอนแรกก็ตกใจ เพราะว่าคือ
ฮะ
น้องไปเป็นรปภค่ะ แต่พอเข้าไปดูในเน็ตเนี่ยคือคนเข้ามาแบบว่าโพสต์เยอะมากว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ
จริงๆเจ๋ง
เออรปภแจ๋วว่ะ
อืม
อันนี้รู้สึกว่า
อะไรเงี้ยคือ
อืม
เจ๋งคือ
อืม
แบบ
คุณคิด
อืมอืม
อย่างเงี้
ถาม
อืม
ยค่ะ
จริงๆวันนี้คุณคุณกล้าเปิดถ้าให้กลับไปเป็นรปภอีกถ้าครอบครัวไม่รู้คุณจะไปทำมา
อืม
ทำครับ
ทำอุ้ยตายแล้วโดยไม่กลัวโดนกระทืบ
ถ้า มันก็มีปัญหามากครับว่าคือ ผมพูดผมพูดก็กลัวเขาจะโกรธแบบว่าบางทีคนเราก็ขาดสติปัญญาแบบว่าทั้งที่เป็นผู้ใหญ่กันแล้วผมก็ไม่อยากคือโกรธที่ผมบอกกับคุณมดดำว่าคือแบบว่าโกรธคือโง่โมโหก็คือบ้าแต่บางที
เออเออเอออุ้ยตาย
อ่า
แต่ว่า
นะฮะ
<laughs> แต่ว่าคือบางทีคนขาดสติอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก็ว่าไปตามกฎหมายแต่ว่าคือผ่านมาก็ผ่านไปครับครับผม
อืม ครับ
แต่ว่าถ้าถามผมให้ถ้าได้ทำอีกหรือเปล่าผม ก็ทำได้ครับแต่ว่าที่ถ้าถ้าพี่สาวนี่จะห้ามอย่างเด็ดขาดเลยครับว่าเขาเป็นห่วงครับครับผม
อ่าแต่ผมขอแนะนำฮะ อย่าไปเป็นรปภเลยครับไปเล่นหนังฮะ
ครับ
เรื่องหนังเรื่องอะไร
เป็นคู่ปรับกับจาพนมต้มยำกุ้ง
ครับ
และหักคอจาพนมด้วย
ครับ
ผมจะคอยดู
ครับ
สำหรับพี่สาวผมถามสุดท้ายเลยนะ
อืม
ค่ะ
ฮะว่าตกลงคุณยังจะตรวจสอบต่อไปไหมกับผับนั้น
ก็ตรวจสอบค่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ไม่กลัวนะฮะจะมาขู่ยังไงก็ไม่กลัว
ครับ ไม่กลัว
ค่ะ
โอเค
วันนี้ขอบคุณท่านสสปริดานะครับปรินา
ปรินาฮะ
นะครับสสเขตหนึ่งและบุรีที่วันนี้สละเวลามาร่วมรายการแล้วก็จริงๆฮะวันนี้คุณแฟนคลับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส เราล้นหลามเหลือเกินเพราะคุณศรีอนาวันนี้คุณมีแฟนคลับแล้ว
เยอะมากคุณศรีหนาถอืม ฮะ
เวลาเราสั้นไป
ครับ
นะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากๆที่แวะเวียนมาครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรายการของเราพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ห้าโมงเย็นอย่างนี้นะฮะทางโมเดิร์นไนน์ทีวีกับบอกเก้าเล่าสิบวันนี้เราไปกันแล้วฮะสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับ